สวัสดีครับสโมสรสมาชิกสื่อมวลชน และก็แฟนฟุตบอลไทยลีกทุกท่านนะครับ ผมหนึ่งเอกพลพลนาวี รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นการจับสลากรายชื่อผู้ตัดสินที่จะทำหน้าที่ในการแข่งขันฟุตบอล REVO THAI LEAGUE 2023-2024 ในสัปดาห์ที่ 19 นะครับจำนวน 8 คู่ โดยตามที่คุณแป้งนะครับรุนพันธ์ล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย และพลตำรวจโทสำราญนนท์มาว่าที่ประธานคณะกรรมการผู้ตัดสินสมาคม ได้มีการประชุมหารือร่วมกันเรื่องการจัดทีมผู้ตัดสินไปทำหน้าที่ในแต่ละสนาม โดยขอแก้ไขปัญหาเร่งด่วน โดยการจับฉลากแบบเปิดเผยและโปร่งใสเพื่อให้สโมสรและแฟนบอลได้รับทราบพร้อมกันนั้นนะครับสำหรับในวันนี้นะครับจะเป็นการแข่งขันจับฉลากรายชื่อผู้ตัดสินนะครับการแข่งขันฟุตบอล REVO THAI LEAGUE ในสัปดาห์ที่ 19 นะครับจะมีการแข่งขันทั้งหมด 8 คู่นะครับเรียงตามหมายเลขคู่ที่ 145 ถึง 152 โดยในแต่ละคู่นั้นนะครับจะทำการจับรายชื่อผู้ตัดสินทั้งหมด 5 ตำแหน่งนะครับประกอบไปด้วยตำแหน่ง VAR นะครับ1คน ผู้ตัดสิน 1 คน ผู้ตัดสินที่ 4 1 คนนะครับแล้วก็ผู้ช่วย VAR 1 คน และผู้ช่วยผู้ตัดสินอีก 2 คนนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับเราจะไปรับชมขั้นตอนการจับสลากรายชื่อผู้ตัดสิน เพื่อทำหน้าที่ในตำแหน่ง VAR ผู้ตัดสินและผู้ตัดสินที่ 4 กันครับ เชิญรับชมครับ
ในการจับสลากรายชื่อผู้ตัดสิน จะจับสลากทีละตำแหน่ง เรียงลำดับตามหมายเลขคู่การแข่งขัน และจะแบ่งออกเป็น 3 โถ โดยจะเริ่มจากตำแหน่ง VAR ซึ่งประกอบด้วยรายชื่อผู้ตัดสินที่สามารถทำหน้าที่ได้จำนวน 14 ท่าน โดยจะทำการจับรายชื่อผู้ตัดสินในตำแหน่ง VAR ขึ้นมาจนครบทั้ง 8 นัด ซึ่งจะเหลือรายชื่อผู้ตัดสินในโถ VAR จำนวน 6 ท่าน หลังจากนั้นจะนำรายชื่อผู้ตัดสินในโถที่ 2 ซึ่งเป็นรายชื่อผู้ตัดสินที่ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ VAR ได้จำนวน 2 ท่าน มารวมกับรายชื่อผู้ตัดสินในโถ VAR ทั้ง 6 ท่าน รวมเป็นจำนวน 8 ท่าน เพื่อทำการจับรายชื่อผู้ตัดสินจนครบทั้ง 8 นัด หลังจากนั้นจะนำรายชื่อผู้ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้ตัดสินที่เหลือ มารวมกับรายชื่อผู้ตัดสินในโถที่ 3 เพื่อจับรายชื่อผู้ที่จะปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ตัดสินที่ 4 ทั้ง 8 นัด ส่วนผู้ตัดสินที่เหลือทั้งหมดในโถที่ 3 จะถูกยกไปจับสลากรายชื่อเพื่อทำหน้าที่ในสัปดาห์ต่อไป กรณีที่จับได้ชื่อคุณต่อพงษ์สมสิงห์ในตำแหน่งผู้ตัดสิน จะต้องจับรายชื่ออื่นขึ้นมาทดแทน เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บ จึงไม่สามารถทำหน้าที่ผู้ตัดสินได้ในสัปดาห์นี้ โดยจะปฏิบัติหน้าที่ได้เพียงตำแหน่ง VAR เท่านั้น
ครับก็ที่ได้รับชมไปนะครับก็คือขั้นตอนในการจับสลากรายชื่อผู้ตัดสินนะครับในลำดับต่อไปนะครับจะขอเชิญคุณพาทิตย์สุประพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้เกียรติจับสลากรายชื่อผู้ตัดสินที่จะทำหน้าที่ในตำแหน่ง VAR ผู้ตัดสิน และผู้ตัดสินที่ 4 เชิญครับ เราจะเริ่มต้นด้วยคู่แรกนะครับคู่ที่ 145 ระหว่างนครปฐมยูไนเต็ดพบกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับผู้ตัดสิน VAR ท่านแรก ได้แก่คุณอนุสรณ์หนูแก้วครับ จะทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสิน VR ในคู่นี้นะครับ ต่อไปครับคู่ที่ 146 ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับโพลิสเทโร FC นาทีชูสุวรรณครับจะทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสิน VR ในคู่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับโพลิสเทโร FC คู่ที่ 147 พีทีประจวบ FC พบกับขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับ ผู้ตัดสิน VR ได้แก่ คุณอาคมเจริญสุขครับ คู่ที่ 148 นะครับ การท่าเรือ FC พบกับตราด FC ผู้ตัดสิน VR ที่ทำหน้าที่ในแมตช์นี้นะครับ คือคุณชัยเลิกงามสมครับ คู่ที่ 149 นะครับ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดพบกับลำพูนวอริเออร์ ผู้ตัดสิน VR นะครับ ได้แก่คุณวินัทโพพัฒน์ครับ คู่ที่ 150 นะครับ ราชบุรี FC พบกับอุทัยธานี FC ผู้ตัดสิน VR ได้แก่คุณวิวัฒน์จำปาอ่อนครับ คู่ที่ 151 นะครับ BG ปทุมยูไนเต็ดพบกับ True Bangkok United ผู้ตัดสิน VR ในแมตช์นี้นะครับ ได้แก่คุณวิศเวศสังนคร และคู่สุดท้ายนะครับ คู่ที่ 152 ชลบุรี FC พบกับสุโขทัย FC ผู้ตัดสิน VR นะครับ ได้แก่คุณต่อพงษ์สมสิงห์นะครับ นี่ก็เป็นผู้ตัดสิน VR นะครับ ในคู่แข่งขันในวันนี้ สำหรับ <coughs> ผู้ตัดสินนะครับ จะขอให้คุณพาทิตสุภพงศ์นะครับ จับรายชื่อผู้ตัดสินที่อยู่ในโถที่2นะครับ เข้าไปรวมกับรายชื่อผู้ตัดสินที่ทำหน้าที่อีก2ลูกครับ ครับ โอเคครับ แล้วต่อไปเราก็จะมาจับผู้ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินในแมตช์การแข่งขันเริ่มที่คู่แรกครับ คู่ที่ 145 นครปฐมยูไนเต็ดพบกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ผู้ตัดสินในคู่นี้ ได้แก่คุณปวราศรีจันทร์ครับ คู่ที่ 146 นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับโพลิสเทโร FC นะครับผู้ตัดสินในคู่นี้ ได้แก่คุณมงคลชัยเพชรศรีครับ คู่ที่ 147 นะครับ พีทีประจวบ FC พบกับขอนแก่นยูไนเต็ด ผู้ตัดสินในวันนี้นะครับ ได้แก่คุณ ศิวกรภูดมครับ คู่ที่ 148 ครับ การท่าเรือ FC พบกับตราด FC รายชื่อผู้ตัดสินในแมตช์นี้ได้แก่คุณ กชภูมิมีศรีเดชาครับ ต่อไปเป็นคู่ที่ 149 นะครับ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดพบกับลำพูนวอริเออร์ ได้แก่คุณวรินทร์สัสดี คู่ที่ 150 ครับ ราชบุรีพบกับอุทัยธานีนะครับ ได้แก่คุณสลายุทธจักเงิน คู่ที่ 151 นะครับ BG ปทุมยูไนเต็ดพบกับ True Bangkok United ผู้ตัดสินได้แก่คุณสงกรานต์บุญมีเกียรติ และคู่สุดท้ายนะครับชลบุรี FC พบกับสุโขทัย FC ผู้ตัดสินครับได้แก่คุณพานุมาตรพันสโม หลังจากที่เราได้รายชื่อผู้ตัดสินแล้วนะครับ ก็จะขอให้คุณพาทิตนำรายชื่อลูกฟุตบอลในโถที่2นะครับไปรวมกับโถที่ 3 เพื่อที่เราจะทำการจับรายชื่อผู้ตัดสินที่ 4 ที่จะทำหน้าที่ในสัปดาห์ที่ 19 นี้ครับ เรียบร้อยแล้วเราจะเริ่มที่คู่แรกนะครับ คู่ที่ 145 นะครับ ขอเชิญคุณพาทิตครับ ผู้ตัดสินที่ 4 นะครับที่ทำหน้าที่ในคู่นครปฐมยูไนเต็ดพบกับเมืองทองยูไนเต็ดได้แก่คุณซาบูดิงกาหลง คู่ที่ 146 นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับโปลิสเทโร FC ผู้ตัดสินที่ 4 ได้แก่ คุณวีรพลเม่าแพ้ว คู่ที่ 147 พีทีประจวบ FC พบขอนแก่นยูไนเต็ด ผู้ตัดสินที่ 4 ครับได้แก่คุณเอกชัยเพชรฉ่ำและคู่ที่ 148 ครับการท่าเรือ FC พบตราด FC ได้แก่คุณชัยกิจอินบุญส่ง คู่ที่ 149 นะครับ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดพบกับลำพูนวอริเออร์ ผู้ตัดสินที่ 4 นะครับได้แก่คุณไพโรจน์บุญกำเนิด คู่ที่ 150 ครับราชบุรี FC พบกับอุทัยธานี FC ผู้ตัดสินที่ 4 นะครับคือคุณทัชราวุฒิขันธวิชัยครับ คู่ที่ 151 นะครับ BG ปทุมยูไนเต็ดพบกับ True Bangkok United ผู้ตัดสินที่ 4 ได้แก่ คุณสัชชุกรแสนจูครับ และคู่สุดท้ายนะครับชลบุรี FC พบกับสุโขทัย FC ผู้ตัดสินที่ 4 ในแมตช์นี้ ได้แก่คุณไพศาลเบนเดมอาลี ครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรายชื่อผู้ตัดสินนะครับผู้ตัดสิน VAR และก็ผู้ตัดสินที่ 4 ที่ทำหน้าที่ในสัปดาห์นี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณพาทิตย์สุวพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ที่ให้เกียรติจับฉลากรายชื่อผู้ตัดสินในวันนี้ครับ ในลำดับต่อไปนะครับเราก็จะไปรับชมขั้นตอนการจับฉลากรายชื่อผู้ตัดสินตำแหน่ง AVAR และผู้ช่วยผู้ตัดสินกันครับ
ในการจับสลากรายชื่อผู้ตัดสินตำแหน่ง AVAR และผู้ช่วยผู้ตัดสิน จะแบ่งเป็น 2 โถได้แก่ โถที่ 1 ตำแหน่ง AVAR และโถที่ 2 ตำแหน่งผู้ช่วยผู้ตัดสิน โดยจะเริ่มจับรายชื่อผู้ตัดสินทีละตำแหน่ง เรียงลำดับตามหมายเลขคู่การแข่งขัน เริ่มที่หมายเลข 145 ไปจนถึงหมายเลข 152 โถที่ 1 ผู้ตัดสิน AVAR ประกอบด้วยรายชื่อผู้ตัดสินที่สามารถทำหน้าที่ได้จำนวน 17 ท่าน ซึ่งจะจับรายชื่อผู้ทำหน้าที่ AVAR ขึ้นมาจนครบทั้ง 8 นัด หลังจากนั้นจะนำรายชื่อผู้ตัดสินที่เหลือมารวมกับรายชื่อผู้ตัดสินในโถที่ 2 เพื่อจับรายชื่อผู้ทำหน้าที่ในตำแหน่งผู้ช่วยผู้ตัดสินนัดละ 2 ท่านต่อไป
ก็ได้รับชมไปแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนในการจับรายชื่อของผู้ช่วยผู้ตัดสิน แล้วก็ผู้ช่วย VAR นะครับในลำดับต่อไปนะครับ ก็จะขอเชิญคุณไพลิตต้านไพลีหัวหน้าฝ่ายควบคุมการแข่งขันบริษัทไทยลีกจำกัดนะครับ ให้เกียรติจับฉลากรายชื่อผู้ตัดสินที่ทำหน้าที่ในตำแหน่งนี้นะครับ เราจะเริ่มจากตำแหน่งผู้ช่วย VAR นะครับในคู่แรกคู่ที่ 145 นะครับนครปฐมยูไนเต็ดพบกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ผู้ช่วยผู้ตัดสิน VAR ท่านแรกนะครับ ได้แก่คุณสุริยาหลีอินครับผม ต่อไปนะครับคู่ที่ 146 นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับโพลิสเทโร FC ผู้ช่วย VAR นะครับ ได้แก่คุณภัทรพงศ์กิจสถิต คู่ที่ 147 นะครับพีทีประจวบ FC พบกับขอนแก่นยูไนเต็ด ผู้ช่วย VAR ได้แก่คุณคมสันคำแผ่น คู่ที่ 148 นะครับท่าเรือ FC พบกับตราด FC ผู้ช่วย VAR นะครับได้แก่คุณกัสมะลอยมา คู่ที่ 149 นะครับ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดพบกับลำพูนวอริเออร์ ผู้ช่วย VAR นะครับ ได้แก่คุณบรรพตคุณหง คู่ที่ 150 ครับ ราชบุรี FC พบกับอุทัยธานี FC ผู้ช่วยผู้ตัดสินตำแหน่ง VAR นะครับ จะได้แก่คุณวิเชษฐ์เกตแก้ว คู่ที่ 151 นะครับ BG ปทุมยูไนเต็ดพบกับ True Bangkok United ผู้ช่วยผู้ตัดสิน VAR ในแมตช์นี้ได้แก่คุณราเชนศรีชัย และคู่ที่ 152 ชลบุรี FC พบกับสุโขทัย FC นะครับ ผู้ช่วยผู้ตัดสิน VAR ได้แก่คุณชาวลิตภูลประสิทธิ์นะครับ วันนี้เราก็ได้ผู้ที่ทำหน้าที่ผู้ช่วย VAR ทั้ง 8 คู่แล้ว ในลำดับต่อไปนะครับ ก็จะให้คุณไพลิตนะครับนำรายชื่อของผู้ช่วยผู้ตัดสิน VAR นะครับ มารวมกับผู้ช่วยผู้ตัดสิน เพื่อที่จะทำการจับ รายชื่อผู้ตัดสินที่ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยที่ 1 และผู้ช่วยที่ 2 ต่อไปครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ ในคู่ที่ 145 นะครับ ผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับ ท่านแรกนะครับที่ทำหน้าที่ในแมตช์นี้ ได้แก่คุณภูลสวัสดิ์สำราญสุขครับ และผู้ช่วยผู้ตัดสินคนที่ 2 นะครับ ในแมตช์นครปฐมพบกับเมืองทอง ได้แก่คุณโชติรวีทองดวง ต่อไปเป็นคู่ที่ 146 นะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับโปลิสเทโร FC ผู้ช่วยผู้ตัดสินท่านแรกนะครับ คุณวัฒนาชนชนะกุล และคนที่ 2 นะครับ ได้แก่คุณชัยยาศรีพัก ต่อไปจะเป็นคู่ที่ 147 นะครับ พีทีประจวบ FC พบกับขอนแก่นยูไนเต็ด ผู้ช่วยท่านแรกนะครับ คุณธีรพลสัญญาปลื้มครับ และผู้ช่วยผู้ตัดสินท่านที่ 2 นะครับ ในแมตช์นี้ ได้แก่คุณยศพลทองพรมครับ ต่อไปแมตช์ที่ 148 นะครับ การท่าเรือ FC พบกับตราด FC ผู้ช่วยผู้ตัดสินท่านแรกนะครับ ได้แก่คุณราชันดาวังปา และผู้ช่วยท่านที่ 2 ครับ ได้แก่คุณบินหลาปรีดาครับ ไปคู่ที่ 149 ครับ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดพบกับลำพูนวอริเออร์ ผู้ช่วยผู้ตัดสินท่านแรก ได้แต่คุณวรพงษ์ประเสริฐศรี และผู้ช่วยผู้ตัดสินท่านที่ 2 ในแมตช์นี้นะครับ ได้แก่คุณสุเมธเปียสิริครับ คู่ที่ 150 นะครับ ราชบุรี FC พบอุทัยธานี FC ผู้ช่วยผู้ตัดสินท่านแรกครับ คุณวรัญยูชมโกศล และผู้ช่วยคนที่ 2 นะครับ ได้แก่คุณตูแวยูโซกุจิ คู่ที่ 151 นะครับ BG ปทุมยูไนเต็ดพบกับ True Bangkok United ผู้ช่วยผู้ตัดสินท่านที่ 1 นะครับ ได้แก่คุณภูเบศเหล็กผา และผู้ช่วยผู้ตัดสิน ท่านที่ 2 นะครับ ได้แก่คุณธเนศชูชื่นครับ และคู่สุดท้ายนะครับชลบุรี FC พบกับสุโขทัย FC ผู้ช่วยผู้ตัดสิน ท่านแรกนะครับ ได้แก่คุณ ลาวุธ นาคฤทธิ์ครับ และผู้ช่วยผู้ตัดสินท่านที่ 2 ครับ ในแมตช์นี้ ท่านสุดท้ายได้แก่คุณอภิชิตโนควร นะครับ เราก็ได้รายชื่อผู้ตัดสินที่ทำหน้าที่ในสัปดาห์ที่ 19 นี้ครบถ้วนแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณคุณไพลิศต้านไพลีหัวหน้าฝ่ายควบคุมการแข่งขันบริษัทไทยลีกจำกัด ที่ให้เกียรติจับฉลากรายชื่อผู้ตัดสินในวันนี้ครับ สำหรับการจับฉลากรายชื่อผู้ตัดสินของการแข่งขันฟุตบอล REVO THAI LEAGUE ในสัปดาห์ที่ 19 นี้ก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ โดย สโมสรแฟนบอลทุกท่านนะครับ สามารถดูข้อมูลรายชื่อได้ที่เว็บไซต์ fathailand.org เว็บไซต์ thaileague.co.th Facebook Fanpage FA Thailand และ Facebook Fanpage Thai League นะครับสำหรับวันนี้ผมหนึ่งเอกพลพลนาวี ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ